พนมมือไว้ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ยมหังวทามิตังวเทธา ว่าตามทีละ สับ ทีละบท พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
คัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะกัมมนังนิฏฐิตัง
อามะพันเต
ปาณาติปาตาเวรมณี ว่าตาม
ปาณาติปาตาเวรมณี
สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณี
ทานาเวรมณี
สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สิ กขาปะทังสมาธิยามิ
อพรหมจริยาเวรมณี
อภัมมจริยาเวรมณี
สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณี
มุสาวาทาเวรมณี
สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยะมัชฌปมาทฐานาเวรมณี
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณี
สิกขาปะทัง
สิกขาปะทัง สมาธิยา
เดี๋ยวเดี๋ยว สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สิกขาปะทังสมาธิยามิ
วิกาลโภชนา
วิ
เวรมณี
วิกาลโภชนาเวรมณี
สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สิกขาปะทังสมาธิยามิ
นัจจะคีตะวาทิตะวิสุกะทัสนาเวรมณี
นัจจคีตา วาทิตาวิสูตา ทัสนาเวรมณีสิกขาปะทัง
เดี๋ยวเดี๋ยว จิตใจตั้งมั่นตั้งมั่น สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มาลาคันธะวิเลปนะธารณะมันดนะวิภูสนัฏฐานาเวรมณี
มาลาคันธะวิเลปนะธารณะมัทนะวิภูส นัฏฐานา เวรมณี
สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อุจจาสยนะ มหาสยนาเวรมณี
อุจจาสยนะมหาสยนาเวรมณี
สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สิกขาปะทังสมาธิยามิ
ชาตรูปะรัชตะปฏิคหนาเวรมณี
ชาตะรูปะรัชตะปฏิคหนาเวรมณี
สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิทัสสะสิกขาปทานิสมาธิยามิ อามะปัตเต
อามะพันเต
อิมานิ
อิมานิ
ทัสสะ
ทัสสะ
สิกขาปทานิ
สิกขาปทานิ
สมาธิยามิ
สมาธิยามิ
อิมานิ
อิมานิ
ทัสสะ
ทัสสะ
สิกขาปทานิ
สิกขาปทานิ
สมาธิยามิ
สมาธิยามิ
อิมานิ
อิมานิ
ทัสสะ
ทัสสะ
สิกขาปทานิ
สิกขาปทานิ
สมาธิยามิ
สมาธิยามิ
คุกเข่ากราบหนึ่งครั้ง คุกเข่ากราบพร้อมกันหนึ่งครั้งกราบ ยืนขึ้น
ประนมมือไว้ลูก วันทามิพันเต สัพพัง อะปาราทัง คัมมัตเมพันเต มะยากตัง ปุญญัง สามินา อนุโม ทิตพัง สามินากตัง ปุญญังไมหัง ทาตพัง สาธุสาธุ อนุโมทามิ คุกเข่าลงกราบลงสามครั้งเอ่ยพร้อมเพรียงกัน พร้อมแล้ว กราบ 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 นั่งพับเพียบลงลูก โอกาสนี้ขอ เบิกตัว ไวยาวัจกรวัดกุดชุมได้เข้ามารับ ตาตั้ง คนที่หนึ่ง นายสมัย ชัยลักษณ์ขอเจริญพร อดีตผู้อำนวยการ โรงเรียนกุดเทศบาลหนึ่ง กุดชุมคุรุราช บำรุง ท่านที่สองนายถนอมกาลิก อดีตผู้ใหญ่บ้านกุดชุม ทำหน้าที่เป็นทายกวัด ท่านที่สามนายสมพงษ์ปัจฉิมมา อดีตผู้ใหญ่บ้านกุดชุม อ่ะลูกเณรเฮาประนมมือขึ้นได้ลูกเณรเด้อพ่อแม่เฮากับประนมมือขึ้นพร้อมกันเด้อ อนุโมทนาบุญในความเมตตาพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระอุดมปัญญาภรณ์ ร่วมบุญสามเณรภาคฤดูร้อนวัดกุดชุม สองพัน บาทสาธุ โอกาสนี้กราบอาราธนา พระเดชพระคุณได้กล่าวให้โอวาท กับลูกเณรเป็นลำดับไปขอกราบอาราธนาด้วยความเคารพครับผม
ขอ แสดงความเคารพและความนับถือ ในพระเถรานุเถระ เพื่อนธรรมิกทุกรูป ซึ่งในมณฑลพิธีแห่งนี้ โดยตำแหน่งมีท่านพระครูวิสิทธิ์ปัญญาคม เจ้าคณะอำเภอกุดชุม โดยอาวุโสพรรษา มีท่านอาจารย์พระครูสารกิจจาภรณ์ เจ้าคณะตำบลหนองหมีเขตหนึ่งเป็นต้นเป็นประธาน เจริญพร ส่วนราชการพี่น้องญาติโยมทั้งหลาย ซึ่งในที่นี้ มีท่านสัญชัย พัฒนวิชัย รองผู้ว่าราชการจังหวัด ยโสธรเป็นต้นเป็นประธาน แล้วก็แสดงความ ปรารถนาดี ต่อลูกเณรทุกรูป เอามือเอามือขวาทับมือซ้ายไว้นะครับประนมมือ มือขวาทับมือซ้ายนะ หงายมืออ่า แล้วก็นั่ง นั่ง พิจารณา ก่อนที่จะ เสร็จพิธี ก็จะ ใช้เวลาสักนิดหนึ่ง ไม่นาน วันนี้ คณะสงฆ์ภาคสิบ โดยพระเดชพระคุณพระพรหมวชิโรดม เจ้าคณะภาคสิบ